ไม่อยากจ่ายค่าซ่อม สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน นี่คือคนไทยส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นรถเบนซ์มือสองไม่อยากจ่ายค่าซ่อมแพงๆมหาโหดท่านผู้ชม คนไหนที่กำลังจะซื้อรถเบนซ์มือสองเป็นแบบนี้หรือเปล่า ท่านมีปัญหาแบบนี้กังวลแบบนี้หรือเปล่า ผมวินคาก็มีปัญหาเช่นเดียวกับทุกท่าน ซึ่งวันนี้นะผมอยากให้ทุกท่านนั้นสบายใจได้เลยเพราะว่า ปัญหาค่าซ่อมแพงค่าซ่อมหลายแสนนั้น มันไม่ใช่ปัญหาของพวกท่าน มันเป็นปัญหาของผม มันเป็นปัญหาของอู่ มันเป็นปัญหาของ วงการรถเบนซ์ที่ ทำยังไงที่จะทำให้ รถเบนซ์นั้นมันไม่แพงโอเวอร์จนเกินไป ทำให้คนไทยเข้าถึง แล้วก็ได้ใช้รถดีมีคุณภาพ ขับไปก็ไม่เสียกลางทาง ไม่ต้องกินข้าวลิง ขับอย่างภาคภูมิใจมีความปลอดภัย มีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้น นะ นี่ก็เป็นเรื่องของ วงในหรือว่าวงการรถเบนซ์มือสองนั่นเอง ซึ่งตามปกติเนี่ย อู่บางอู่ หรือว่าเต็นท์บางเต็นท์ หรือว่าคนขายรถ บางคนเนี่ยเขาก็มีการการันตี มีการรับผิดชอบ เครื่องเสียเกียร์พังให้ลูกค้าอยู่แล้ว ไม่ปล่อยลูกค้าลอยแพอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันอาจจะมีหลายอู่ อาจจะมีหลายเต็นท์ อาจจะมี พ่อค้า นายหน้าขายรถมือสองหลายคนอาจจะทิ้งอาจจะลอยแพไม่รับผิดชอบลูกค้าในประเด็นนี้ ก็ทำให้ลูกค้านั้น ต้องไปซื้ออะไรแพงๆ ต้องไปซ่อมกับอู่ที่แพงๆมหาโหด ไม่มีความรับผิดชอบ มันก็เลยทำให้คนที่ซื้อรถเบนซ์มือสองนั้น ซ่อมแพงมหาโหด ซ่อมหลายแสน สองแสน สามแสน สี่แสน เราก็ได้ยินข่าวคราวกันอยู่เป็นประจำ ซึ่งวันนี้ผมวินคานะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันกับ โดยเฉพาะคนไทยวัยเกษียณหรือว่าสวที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ก็เช่นเดียวกัน ผมก็รับความเดือดร้อน ผมก็เลย ตั้งใจที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับรถเบนซ์จึงมา พบทางออกที่จะช่วยทำให้ตัวผมเองแล้วก็คนไทยวัยเกษียณหรือว่าสวเนี่ย ได้ใช้รถเบนซ์ ในราคาที่ สมเหตุสมผลไม่แพงโอเวอร์ไม่แพงมหาโหด นั่นก็คือผมก็จะใช้รถเบนซ์มือสองเนี่ย อายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี ซึ่งราคามันก็อยู่ที่อยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสน ถึง แปดแสน บาท อยู่ใน range ประมาณนี้ไม่ต้องไปจ่าย สี่ ล้าน ก็จะได้ใช้รถเบนซ์เหมือนกัน ซึ่งรถเบนซ์ที่มีอายุ สิบถึงสิบห้า ปีเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อม ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาท ก็คือพูดง่ายคือว่าเราปั้นรถเนี่ยเราซื้อมาปั้น เพราะรถพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตร หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร หรือ สองแสน กิโลเมตรเนี่ยอยู่ใน range นี้ ไม่ว่าจะเป็น E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่ผลิตในช่วงปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบหก C-Class ที่ผลิตในช่วงปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบห้า หรือแม้กระทั่ง ซี แอล เอส ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด เนี่ยก็ผลิตในช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพัน สิบสี่ ก่อน facelift เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ไม่ข้ามล้านท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งหมดที่ผมพูดมานะก็ต้องสำรองค่าซ่อม สองแสน สามแสน บาทด้วยกันทั้งหมด ซึ่งเมื่อรวมงบซื้องบซ่อมแล้วมันก็จะจบไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติทั่วไป ที่เขาบอกว่าจ่ายค่าซ่อมแพงมหาโหดนั้น อู่คิดแพงมหาโหดนั้น อาจจะเป็นที่มาจากว่าอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรนำเข้าจากต่างประเทศ มันมีการเสียภาษี ให้กรมศุลกากร แล้วในขณะเดียวกันก็มาถึงพ่อค้าคนกลางใช่ไหมพ่อค้าคนกลางก็จะบวกราคาอีกก็คือคิดกำไรอีก แล้วก็มาถึงอู่ อู่ก็บวกกำไรอีกท่านผู้ชมคือมันคิดกำไรน่ะสามทอดน่ะจากเยอรมันจากยุโรป แล้วก็ ภาษีประเทศไทย ภาษี แล้วก็คนขายคิดกำไรอีก อู่คิดกำไรอีก โอ้โหครับ หลายด่านมากมันทำให้ ค่าอะไหล่ก็แพงค่าซ่อมก็แพง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าหากว่าคนไหนที่ไม่รู้ก็ต้อง เสียเงินค่าซ่อมแพงเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว แต่ สิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้นะก็คือถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะมีความรู้เรื่องอะไหล่ มากขึ้น อย่างเช่นอะไหล่ โอ อี เอ็ม ที่มัน อาจจะไม่ได้เบิกจากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์มันก็จะถูกกว่าครึ่ง ก็จะช่วยให้ประหยัดได้ ในระดับหนึ่งก็คือมากพอสมควร แล้วก็ถ้าหากรู้จักอู่ที่เก่งๆเชี่ยวชาญ ซ่อมจบ ไม่วางยาลูกค้านะก็คือซ่อมจบไม่ได้คิดโอเวอร์เกินไปเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำให้การใช้รถเบนซ์นั้น ไม่ได้แพงมหาโหดท่านผู้ชมเมื่อเทียบกับ คุณภาพชีวิตที่ได้ สิ่งที่ดีขึ้นความปลอดภัยความสะดวกสบาย การขับขี่เดินทางไกล ไม่ปวดเมื่อยตลอดจนความปลอดภัยระดับ World Class เนี่ยมันก็จะคุ้มค่าคุ้มราคา ซึ่งแน่นอนละถ้าท่านผู้ชมที่ ดูคลิปนี้อยู่ผมก็อยากจะให้ลองเปิดใจนะว่าจริงๆแล้ว รถ Mercedes-Benz มือสองเนี่ยเป็นรถที่ ข้อดีมากกว่าข้อเสียถ้าหากว่าดูเป็น รู้จักอู่รู้จักอะไร รู้จัก คนที่เขาอยู่ในวงการที่ ใช้อะไร โอ อี เอ็ม ไม่แพงเวอร์ อู่ที่เขาไม่แพงเวอร์เนี่ยมันก็จะช่วยได้มากนะท่านผู้ชมผมก็อยากจะฝากไว้แล้วก็ลอง ศึกษาดูใน ช่อง benz vip ผมก็จะมี ความรู้ที่ได้ศึกษามากับเบนซ์มือสองนั้นมาเล่ามาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังเพื่อเป็น ข้อมูลทำให้คุณนั้นได้รู้มากขึ้นเกี่ยวกับ วงในรถมือสอง คุณจะใช้บริการกับอู่เบนซ์ วี พี หรือไม่ ไม่เป็นไรนะความต้องการของผมผมต้องการให้คุณนั้นได้รู้ว่าการที่จะขับรถเบนซ์คันหนึ่งนั้นเนี่ย ที่เขาบอกว่ามันแพงมหาโหดซ่อมแพงมหาโหดอู่ ซ่อมแพงมหาโหดนั้น มันเป็นอย่างไรคำว่าแพงของคุณกับคำว่าแพงของคนที่พูดอยู่ใน อินเทอร์เน็ตหรือว่าอยู่ในโซเชียลเนี่ยมันตรงกันหรือไม่ซึ่งถูกและแพงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแพงของคุณ อาจจะถูกของคนอื่นถูกของคุณอาจจะแพงคนคนอื่นนานาจิตตังไม่มีมาตรฐานในการเทียบในการวัดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องของคุณค่าทางใจแต่ ผมวินคานะในฐานะที่ ได้มีโอกาสมาทำ marketing เกี่ยวกับรถเบนซ์ก็อยากจะช่วยให้สวคนไทยในวัยเกษียณนั้น ได้มีข้อมูล ก่อนที่จะตัดสินใจในการซื้อรถเบนซ์ได้มีข้อมูลมากพอได้มีข้อมูลที่ถูกต้องในเชิงลึกเพื่อที่จะช่วยทำให้คุณนั้น ตัดสินใจเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองหรือไม่เลือกซื้อ ก็ สุดแล้วแต่คุณ นะแต่ถ้าหากว่า ต้องการรถที่ การันตีมากที่สุดเพื่อไม่ให้ค่าซ่อมบานปลายสะดวกสบายแล้วก็มีอู่บริการหลังการขาย ตลอดระยะเวลากว่าห้าปีที่จะช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลาแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาหาผู้เชี่ยวชาญก็ลองติดต่อมาครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า อู่เบนซ์ วี พี ยินดีช่วยให้คำปรึกษาคุณฟรีๆไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน อู่เบนซ์ วี พี การันตีมากที่สุดในรามอินทรา อู่เบนซ์ วี พี ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ